ปราบ งูบนหัวเลย <chuckles> เนี่ย แดงอยู่แล้วเนี่ย มันมากัดตอนไหนไม่รู้แม่จ๋า เราไม่เห็นนะไอ้งูตัวเล็กๆไอ้ยุงตัวเล็กๆน่ะกัดเจ็บมากเลย ถุงมืออยู่ไหนอะ ฮะ ไปหาถุงมือ ไปหาถุงมือมาช่วยเขาก่อนเดี๋ยวเขาว่าไม่ช่วยเขา เอาอีกไหมน้ำอ่ะ
ก็เอาวางไว้นั่นแหละ
ชี้ชี้ชี้มานี่ ชี้เอ้ย
มันไล่เขามันไม่ให้เขาเข้าบ้านมัน เจ๊ เจ๊ นี่เร็ว มาดูเร็วเร็วเร็ว มานี่เร็วมาดูอะไรเร็วนี่เร็ว เร็วมาดูอะไรเร็ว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  มาช่วยนี่หน่อยเร็วสิเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วมานี่เร็ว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  เร็วมาช่วยนี่เร็วมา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  มาเร็วเร็วนี่นี่ นี่ไปสิเร็ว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 มาช่วยทางนี้เร็วเร็ว เร็วมาช่วยรีไม้เร็วเร็วเร็ว มาไปสิเร็วเร็วเร็ว ไปสิมาช่วยกันเร็ว ช่วยทำงานเร็ว เออตาตี้มันเก่งเว้ย เออตาตี้มันเก่ง
ชี้ ชี้ชี้ชี้
โอ้โห อันนี้ปูนอยู่นะเนี่ย ต้องหาที่ไปทุบเอาไปทุบทุบกัน ทุบใส่ตรงทางขึ้นที่รถมันเป็นพัก เดี๋ยวเอาบล็อกเอาค้อนทุบ เพื่อที่เวลารถวิ่งมันจะได้ไม่สะดุดเป็นหลุมเท่านั้นไง เอาคุยกับพี่ๆเขาไปก่อนคุยกับเพื่อนๆไปก่อน เออเดี๋ยวเราคุยไปเดี๋ยวพี่จะเป็นพรีเซนเตอร์ฮะโอ้พรีเซนเตอร์ นั่งดีๆนะมันแปบนะ
หามองนางก่อน ป้องกันเลยนะโอ้
นั่งดีๆแล้วแปบ
ยุงก็อันตรายใช่ค่ะใช่ กัดทุกวันค่ะแม่จ๋าโกโก้ เออ ไปเตรียมอะไรมาแล้วเขาบอกว่าให้นั่งคุยให้นั่งคุยกับแม่จ๋าคุณนะ
ไม่เอาอันนี้มันหนักมาช่วยหน่อย มันจะปวดหลังอันใหญ่เลยเร็ว
<laughs>
อันนี้ไม่ได้ ยกปลายเลยอย่าไปยกนะ พยายามเข้า โยนหนึ่งสอง เดี๋ยวงานจะเข้าฉันอีก
หนีไปตลาดแล้วแม่จ๋าหนูจะไปตลาดแล้ว เครื่องครัวหมด นะแป๊บซี่นะ เครื่องครัวหมด เมื่อวานลืมดู หัวหอมหมดเขาทำกับข้าว พรุ่งนี้จะทำห่อหมกหน่อไม้นะ
นี่คือหัวบันไดไม้โบราณนั่นเนี่ย โอ้โหไม้แดงนะเนี่ย คิดดูว่าอยู่ขนาดกี่ปีแล้วเนี่ย
แน่นนะ
ดูดิดูเนื้อไม้ดิ เนี่ยคือไม้แดงหรือไม้ประดู่ไม้แดงมั้ง โอ้โหหัวบันไดบ้านนะไม้โบราณไม้เก่า
เดี๋ยวทำห่อหมก หน่อไม้แม่กินได้ไหมอะเป็นหมกหม้อ
ก็ได้ไม่เป็นไร
พรุ่งนี้จะไปซื้อหัวหอมก่อนพรุ่งนี้เช้าทำ เพื่อจะกินข้าวเหนียวไหมไม่ใช่ข้าวเหนียวด้วย
ได้กินได้
เอาข้าวเหนียวกินกับห่อหมกหน่อไม้เนาะ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะที่ผ่านเข้ามาในช่องของ ตุ้ยเกษตรบ้านสวนนะคะ อาจจะแปลกๆนะคะเพราะว่าหน้าตาไม่เหมือนตุ้ยค่ะ เอ้ยดูดิน่ะเอ้ยเอ้ยไม่ได้ ต่อหน้าต่อตาเลยนะอยากเข้ากล้องมากๆเลยดูดิน่ะแม่จ๋า อยากเข้ากล้องมากเลยดูดิจับปุ๊บตรงนี้เลยนะคะ พี่ตุ้ยกด ไฮร่ากี่รอบแล้ว
สองกดไปเลย